สวัสดีทุกๆคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาปอกมะพร้าวทำไอ้นี่ข้าวเหนียวหัวงอกกันนะคะ เราให้ลูกชายนึ่งข้าวเหนียวรอแล้วไง เดี๋ยวเรามาปอกมะพร้าวอ่อนกันค่ะ มาดูนะคะ เอาไหนดีลูกไหน มอง โอเค สบายสบาย ผมก็ทำไม่ได้ เราจะไม่ซื้อค่ะ ทำกินเอง เดี๋ยวกวาดนะลูกสาว นี่ ตับก่อนก็ได้ นี่ก็จะได้ละ นี่มะพร้าวอ่อนมันก็จะง่ายหน่อยค่ะ เกือบเกือบโปก ข้างบ้านค่ะ มีมะพร้าวเองด้วย ข้าวเหนียวก็เอามาจากอีสานนะคะ น้องตะไคร้ให้มา ก็ต้องลงทุน เศรษฐกิจอย่างนี้ต้องประหยัดค่ะ เช้าๆเหมือนจะแรงไม่ค่อยมี เราก็มาปอกกันเนี่ยมะพร้าวอ่อนนะคะ ไปเอาอันนี้มา อันนี้เราก็ทำเป็นปุ๋ยได้นะคะไว้ข้างบ้าน ทำเป็นปุ๋ยไว้ปอกไอ้นี่ไว้ได้ไปเขาเรียกอะไรเป็นเชื้อไฟฮะ ข้างล่างเห็นว่าอะไรบ้าง ข้าวเหนียวหัวงอกแล้วก็ เดี๋ยวปอกเสร็จแล้วก็ไปโรยใส่ ไปคลุกใส่เกลือหน่อยนึงน้ำตาลนิดนึง แบบโบราณเนอะอร่อย มองละตอบตรงนี้ เดี๋ยวติดตามกันใหม่ค่ะตอนเสร็จ ตอนนี้มันเป็นน้ำพร้าวน้ำหอมนะคะมันจะหอมอร่อยเราไม่ต้องไอ้นี่ มันไม่ใหญ่ เดี๋ยวเราก็มาปอกงี้เราก็จะผ่าน้ำกินกันนะ เดี๋ยวเราก็จะขูด ให้ลูกๆดูรุ่นหลังจะได้รู้ว่า กว่าจะได้กินแต่ละอย่างไม่ใช่ซื้ออย่างเดียวมันไม่อร่อยค่ะ มะพร้าวก็มีกระต้น ทำให้เด็กดูว่าเออ รู้จักประหยัด หลังช่วงวิกฤตแบบนี้ อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดผักก็ไม่ต้องซื้อ ซื้อแต่เนื้อสัตว์อย่างเดียว นี่ก็ปอกงี้ค่ะเนี่ย สบายสบายสไตล์นาสวยบรรยากาศก็ดีดีค่ะ อยู่ง่ายกินง่ายสบายสบายเนี่ยปอกเงี้ยง่ายๆเลยค่ะ ดูที่ลูกสาวดูเนี่ย รุ่นนี้ก็ไม่ค่อยดูเราแล้วค่ะดูโทรศัพท์ อันนี้เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็มาผ่ากัน ผ่าแล้วเราก็ชิมน้ำกันมะพร้าวน้ำหอมอร่อย สนใจก็มาได้นะคะมีมะพร้าวอ่อนค่ะใกล้ๆแบ่งปันกันกินได้ เดี๋ยวเราจะมาทำข้าวเหนียวหัวงอกกัน นี่อันนี้เด็กดีกว่า กี่ลูกถึงจะพอ <laughs> ลูกนิดหนึ่ง เอาแล้วนะคะเดี๋ยวจะดูว่าใจตรงไม่ตรงครับเพราะให้ดูตรงผ่ามะพร้าว หนึ่งสอง สาม อ้าวพอดีให้เป๊ะ เฮ้ยมะพร้าวน้ำอ่อนนึกว่าเป็นมะพร้าวอันที่กะทิซะแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราก็จะกินน้ำกัน ชิมป่ะ โอ้เป็นไม่ได้ น้ำเยอะค่ะลูกเล็กแต่น้ำเยอะ ชิมน้ำหนึ่ง หวานมากๆหอมด้วยค่ะ ถึงเรียกมะพร้าวน้ำหอม ทีนี้ชอบใช้กระมังอะแบบโบราณ หล่นก็ไม่พังอะ กว่าจะได้กินมะพร้าวก็มือมือไม้พอง กินข้าวเหนียวหัวงอกอะ นี่ผ่านนะเดี๋ยวเราจะลูก ต๊อกค่ะ ลูกสองชักจะหมดพลัง บรรยากาศรอบข้างก็สวยนะคะเป็นไร่ข้าวโพดนี่ก็มีน้อยหนาแล้วก็อะไรนะแถม ต้นอะไรที่เราไปนั่นอะ ลูกจัน มอนเบอรี่ แล้วก็มีมันกินใบ แล้วก็มะพร้าวติดกันเลยแล้วก็มะเฟือง ปลูกทุกอย่าง โอ้ย ลูกสองที่จะหมดแรง ต่อเดี๋ยวก็มาดูกันใหม่นะคะ อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเราไปขูดในบ้านกันนะคะ เดี๋ยวก็ตามกันใหม่นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาขูดมะพร้าวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขูดมะพร้าวกันต่อเสร็จแล้วปอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เราจะมาขูดกันนะ เราขูดมะพร้าวกันแล้วเดี๋ยวจะไปให้ลูกชาย ทำต่อคือแสงมันเข้าหันตรงนี้เลย ปิดเออ ขยับตรงนี้นิด ล็อกกันล็อกกัน ถอยไปนิดนึงไม่เห็นมะพร้าว โอเค ทีนี้เราก็มาขูดกันแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวเราจะไปไอ้นี่กันต่อไปทำข้าวเหนียวหัวงอกกันนะคะ เออถอยตรงนี้ ป๊อปก่อน อันนี้ขูดมะพร้าวจะเหมือนโบราณหน่อย เดี๋ยวเราขูดกันสองลูกนะคะเราไปทำข้าวเหนียวหัวงอกกัน ทำเองกินเองอร่อยอร่อยฝีมือตัวเองนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขูดเสร็จแล้วเราก็จะไปมูนกันนะคะ อ่ะ ล็อกก่อน อันนี้ข้าวเหนียวเรามูนไว้แล้ว อันนี้เราก็ อันนี้เราจะทำ หวานนิดๆ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ เกลือนิดนึงคลุกกับมะพร้าว แค่ลองก่อน ว่าอร่อยเปล่า แล้วเดี๋ยวเราก็เอาข้าวเหนียวลงไปคลุกนะฮะ อันนี้เราก็เอาข้าวเหนียวมานะ มือจับไปเลยของเราเองไม่เป็นไรเนาะ เขาเรียก ข้าวเหนียวหัวงอกค่ะ อันนี้ก็พอเดี๋ยวนั่นล้างมือก่อน อันนี้เราก็จะมาคลุกกัน อะไรมันก็ไม่อร่อยเหมือนมือ เอาลองชิมที่ตากล้อง เป็นไง
อร่อยแล้ว
อร่อยใช่ไหม โอเคเดี๋ยวก็เอาชามมาใส่สิเอาชามมา ล้างมือ อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะข้าวเหนียวหัวงอกค่ะอร่อยค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะกว่าจะได้เป็นข้าวเหนียวนะ